นี่นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเอ่อเป็นแบบกึ่งแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพนะคะ ที่อยู่ติดกับ อ่าโรงพยาบาลศิริราชนะคะ อยู่ข้างด้านหลังนะคะ แล้ว อีกด้านด้าน มันจะเป็น จะเป็นท่าเรือนะคะท่าเรือ ท่าเรือข้ามฟาก นี่เป็นถนนคนเดินนะคะ อ่ะเรียกว่า ซอยบางสวนมังคุดบางกอกน้อยนะคะ ทุกคนเริ่มทยอยมาละ อันนี้เป็นตลาดเดินเล่นเล็กๆมันเป็นตลาดที่ใช้สำหรับคนเดินนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่ ข้าพเจ้าเคยมานะคะ ตอนที่ ครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ได้แวะเวียนนะคะ มาสถานที่เคยที่เคยมา สองข้างทาง ก็อยากมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศนะคะ ที่ข้าพเจ้าเคยมานะคะ เข้าไปในซอย เข้าซอยก็จะมี มันก็น่าจะไปทำ อันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นี่ก็ได้แวะ คือด้วยแบบ ความคิดของพระเจ้าได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่เคยเที่ยวเคยเดินนะคะ ก็อยาก แวะเวียนมานะคะ ก็นึก นึกจำนะคะ นึกจำได้ว่ามันอยู่ติดโรงพยาบาลหลังศิริราชนะคะ ที่เป็นท่าเรือ ข้ามฟาก
อ๋อนู่นนู่นนู่น
คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ มันเป็นแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร คือเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวอ่ะนักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ข้าข้าพเจ้าก็ทุเลาลงนะคะ การเดินการเหินก็ค่อนข้าง จะคล่องขึ้นนะคะ ก็เลย เอาเวลาได้ขอเวลาเที่ยวนิดนึง เอ่อที่นี่ก็นะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เข้านะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เข้ามา มีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าลักษณะว่าเป็นถนนคนเดิน
สี่สิบแปดตัว
โอ้ยาวเหมือนกันนะคะ ข้าพเจ้าจอดรถไว้ที่วัดระฆัง รถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ก็เดินมา เดินมานะคะดูผู้คน ที่จำแทบไม่ได้นะคะบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะนะคะคนเยอะขึ้น คนเยอะมากค่ะ ผู้คนเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะเข้าไป มันเป็นที่คล้ายๆบังดูวิวนะคะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะแวะเข้าไปนะคะมันจะผ่านอาคารของ ทางโรงแรมเขานะคะ ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเรา เดินผ่านก็ไปได้นะคะ ที่โรงแรมเขา ยอมรับว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเขาเรียกว่าทุกพื้นที่ที่นี่นะคะเขาเขาแบบใช้ เขาใช้ เขาใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เขาเรียกว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบธุรกิจ สตรีทฟู้ดอะนะคะการเดินการอะไรเขาเนี่ยนี่ค่ะข้าพเจ้าเคยมา ถ้า วังหลัง นี่ถ้าวังหลังที่ข้าพเจ้าเคยมา นี่วังหลังถ้าวังหลังนี่ความจำความจำของข้าพเจ้านะคะเนี่ยหลายปีก่อน ข้าพเจ้าคือพยายามนึกว่า เคยไปที่ไหนนะคะเคยไปที่ไหนแล้วก็จะ วนลูปนะคะอยากมาเที่ยวที่เดิม วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะว่าเออดาวได้มา มีเวลาก็แวะแวะมานะคะในอยู่กับ ความหลังที่เราจำได้นะคะ นี่เป็นโรงแรมค่ะ